สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Jak chumphon นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิป เปิดกล่องนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ ค่ายกอบบินเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าตัวนี้เนาะอาจจะเกิดนิดนึงตัวนี้เป็นไซส์ห้าแปดศูนย์นะครับ เพิ่งเปิดตัวออกมาได้ประมาณสองเดือนละนะครับผมอ่ะเพิ่งได้รับกันกัน เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง เปิดแล้วนะครับ เปิดละ เหมือนเดิมนะครับ ก็บินซีลมา เหมือนเดิมครับ ซีลพลาสติก ตัวนี้จะเป็น สีน้ำเงิน เหลืองนะครับสองสี ตอนนี้ก็บินทำฮอสองสีออกมาแล้วนะครับ ภายในสี ลำเดียวกัน โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องกันนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะครับผม ปึ๊บ อ่า เปิดแล้วครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขอแสงไฟนิดนึง นะครับ โอเค ก็อันดับแรกเลยนะครับ จะพบกับ เจ้า แมนนวลของเขานะครับ อันนี้ เป็นสีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้มาบ้าง แมนนวลนะครับ ของเจ้ากอบบินห้าแปดศูนย์ก็เหมือนกันนะครับ กับลำเล็กก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อไป ก็เป็นสีทั้งเล่มนะครับ ค่อนข้าง ดูง่ายดูรู้นะครับ รายละเอียด ค่อนข้างเป๊ะมากกว่า ดูง่ายกว่า นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ชุด อ๋อ ชุดอัปเกรด อืม โอเคนะครับ ปึ๊บ เก็บไว้ตำแหน่งเดิม ปึ๊บ นะครับ ต่อไป ก็เป็น ดิจิตนะครับ รหัส serial number นะครับ กับบิน อันนี้คือหอ เพจ นั่นเองนะครับ อ่ะ เราข้ามไปดีกว่าเนาะนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยากเห็นอยู่ด้านในต่อจากนี้นะครับ อ่ะ มาเปิดคลิป ไอ้มาเปิดกล่องนะครับ ดูเหมือนกัน ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น หอลำนี้หอในฝัน รอคอยมานานนะครับ วันนี้ได้รับเป็นล็อตที่สองจากร้าน Tommotor นะครับ โอเค ดูกันนะครับ ปึ๊บ นี่ก็ จะพบกับ ตัวลำนะครับ อันดับแรกเลยเนาะ canopy นะครับ แล้วก็บูม นะครับ กับ Kraken ห้าแปดศูนย์ นะครับนะ ก็เรามาดูอันดับแรกดูอะไรก่อนดี เออดู base ก่อนแล้วกัน ปึ๊บนะครับ base ก็ ความยาวห้าร้อยเจ็ดสิบมิลนะครับ เนาะ แซบซับทีบีแล้วก็มี tail หางเข้ามานะครับ tail หางก็เป็นขนาดเก้าสิบห้ามิล นะครับหัวหาง ปึ๊บ เก็บ ต่อไปก็มาดู canopy กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็สีค่อนข้าง ตามสไตล์ครับสดใสสวยงามนะครับ ชอบครับ นี่ ก็ หลุดไปนิดนึงครับ canopy นะครับ Kraken นะครับ Kraken ปึ๊บสีเหลืองดำนะครับเป็นลวดลายก็เป็นคาร์บอน นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้มาเป็นเฟรมข้างนะครับผม อ่า ห้าแปดศูนย์นะครับ Kraken แล้วก็มาในส่วนของ ที่เก็บเบสนะครับโอเค อืม นะครับเก็บ กลับเข้าที่เดิม ก่อน อ่ะถัดไปนะครับบูมเนาะดู canopy ไปละก็ต้องดูบูมต่อ ดีกว่านะครับ ปึ๊บ อืม อันนี้จะเป็น ลิงก์ คันชัก ลิงก์โซหางนะครับผม อันนี้ก็คือแน่นอนครับบูมนะครับ ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ หนาเหมือนกันหนาอยู่ โอ้ แข็งเหมือนกันนะเนี่ย อืม นะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้แข็งมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว ใส่ สายสัญญาณ รีติสนะครับ เข้ามาให้มาอยู่ในบูม นะครับ บูมโอ้ไม่เหมือนกับ สามแปดศูนย์ เลย อันนี้จะมาในสไตล์บูมหางสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ โอเค ก็ด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นตัวขาตะกี ชุดขาตะกีนะครับ นี่ ขาตะกี โอเค นี่แค่นี้ครับ กลับที่เดิม นะครับ ชอบบูมมากเลย สวย แล้วก็ใส่กลับที่เดิมก่อน เดี๋ยวหาย ปึ๊บ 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 อ่า โอเค ต่อไปนะครับ ก็แน่นอน เหลือแค่กล่องละ อืม นะครับ นี่ ก็จะเป็น part เอ่อ Kraken บล็อกโฟมนะครับ ห้าแปดศูนย์ ชื่อเขียนติดไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นชุด head ถ้าเราไม่ผิดนะ ผมว่าอันนี้ชุด head grip base ต่างๆนะครับ ก็อันนี้ต้องแกะเหมือนเดิมเนาะ ซับเขา ติดมากันแกะนะครับ อ่ะนะครับ เปิดชุบนี่ ชุดเฮด สวยนะครับ การบรรจุภัณฑ์ของเขาค่อนข้างที่จะ ดีมากเลย แตกต่างจากของค่ายอื่นเยอะเลยครับ เห็นมานานแล้วครับ ของ Goblin เขาจะแพ็คมาเป็นกล่องโฟมอย่างนี้ ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เปิดตัวมาละนะครับ จนปัจจุบันเขาก็ยังแพ็คมา ถือว่าใส่ใจมาดีนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นชุด ของตัว Head นะครับ Rotor Head ก็คืออันนี้ Spindle Swash Plate นะครับ Arm Grip แล้วก็นี่ Grip Base นะครับผม อ่า มาในชุดโฟมสวยงามนะครับ อืม สวยนะครับผม กล่องหนึ่ง นี่โฟมสองนะครับ ก็ โอ้ อันนี้หนักเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นชุดของ One Way นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ One Way Main Gear นะครับ Main Gear อยู่นี้ ส่วน One Way ก็คือเอาออกมาด้านนอกแล้วครับ จะไม่เหมือนกับตัว Kraken เจ็ดร้อย อ่า นะครับ อืม สวยงาม เป๊ะเลยครับ อ่ะ เก็บ กลับนะครับ เอาออกก่อน นะครับปึ๊บปึ๊บ ก็ ต่อไป กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นพวก spare part ต่างๆ พวกน็อตน็อตพวก อะไรต่างๆเหมือนกันเนาะนะครับ ก็อันนี้ ยังไม่ได้แกะซีลมาเหมือนเดิม อืม ปึ๊บ อ่ะดูครับ ตึ๊บอืม เนาะ spare part ต่างๆนะครับ เปิดกล่องมาก็ เอ่ออันนี้อ๋อมี สายต่อ servo ให้มาด้วยนะครับใน kit สายรัด อันนี้ตัวเก็บสายไฟนะครับที่เดินมาจากมอเตอร์นะครับ อันนี้สายพานมอเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกสายรัดแบตเนาะ ก็ ไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นถาด ยึดตัว speed control นะครับ ฟินหาง เนาะแล้วกิบหาง กิบหางน่าจะอยู่ในโน้นแน่เลย อืมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเฟรมด้านบน นะครับ อ่ะประมาณนี้เก็บ อืมเก็บก่อน อืม ปึ๊บก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอประกอบทีหนึ่งปึ๊บ ปิดนะครับ อ่ะโอเคเก็บ กลับไว้ที่เดิมนะครับ รอประกอบอีกทีหนึ่งครับผม ปึ๊บ โฟมต่อ ปึ๊บมานะครับ ก็เออ เดี๋ยวขอดูวันนี้ดีกว่า ชุด เฮดมันไอชุด canopy นะครับ ถูกใจ canopy จัง อ่ะแกะเลยนะครับ นี่นะครับ สวยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับรุ่น Kraken เขาเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าออกแบบใหม่หมดนะครับ canopy ก็เป็น น่าจะคาร์บอนนะ จะเป็นคาร์บอน ครับ อืม โอเค ครับ สวยงามครับผม ก็นะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยว ต้องขอตัวก่อนนะครับ ก็วันนี้เรามาแกะกล่องเจ้า Kraken ห้าแปดศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะมาแกะกล่องอะไรนะครับ หรือว่ามาเปิดกล่องอะไรอีกแล้วฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามชม สวัสดีครับ